ฟุตบอลอังกฤษพรีเมียร์ลีกกันบ้าง
ไม่ทันไรมีการเปลี่ยนโฉมหน้าของจ่าฝูงกันเกิดขึ้นซะแล้ว เพราะว่า
ครับ
สาม ทีมลุ้นแชมป์เมื่อคืนนี้มีแข่งกันไปสองนะคะ ก็คืออาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ส่วนลิเวอร์พูลจะแข่งคืนนี้เนาะ
ใช่
อ่าพออาร์เซนอลชนะปุ๊บก็แซงขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้คุณเสถียรก็ยังไม่เห็นถือแก้วมาวันนี้
ชั่วคราว วันนี้ไม่ว่าง วันนี้รับแขก
<laughs> รับแขกอยู่
<laughs> เจอแต่แขกการเมือง
เอ
<laughs> ไม่ได้คุยฟุตบอล
อเจอมาดามเดียอยู่เมื่อสักครู่นี้นะคะ
<laughs>
<laughs> เอามาดูอาร์เซนอลกันหน่อยค่ะพี่ป๊อปเจอกับลูตันทีมที่กำลังหนีตกชั้นไหม
ครับ ใช่ ก็ rotation ทั้งคู่นะทั้งอาร์เซนอลแล้วก็แมนซิตี้
ค่ะ อือหือเพราะ
หลังจากฟัดกันมา
เพราะว่าอาร์เตต้าเนี่ยพักแบบโอ้โหเดคลันไรซ์มาร์ติเนลลี่เชซุสแล้วก็ซาก้าที่ยังไม่หายเจ็บ
อืม
แต่ว่าก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ กับการเจอลูตันชนะไป
ครับ
สองศูนย์ นะคะ
อืม
มาร์ตินโอเดกาทำประตูแรกแล้วก็เป็นกองหลังของลูตันที่ทำเข้าประตูตัวเองนะก็เลยทำให้อาร์เซนอลขึ้นนำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวไปก่อน
ครับ
มีแต้มมากกว่าลิเวอร์พูลอยู่หนึ่งคะแนนนะคะ
อืม rotation แต่ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา rotation no problem
อืม นั่นน่ะดิ งงเลย
<laughs> no problem อาร์เตต้าบอกว่าการตัดสินใจ
เก่งจริง
rotation ทีมในนัดนี้นะคะ เพราะว่าก็อยากจะให้ทุกคนได้พักแหละ ให้มันมีความสด มีความ fresh ในทีมมันเกิดขึ้น เพราะว่าพอเพิ่งกลับจากทีมชาติแล้วมาเจอแมตช์ใหญ่เลย มันก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องส่งผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดไปต่อกรกับหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้
แมนซิตี้ ใช่
พอนัดนี้ได้มาเจอกับลูตันทาวน์ก็ถึงเวลาที่เขาจะได้พักทีมของตัวเองบ้างแล้วนะคะซึ่งก็อย่างที่เห็นกันว่าไม่ได้มีผลอะไรกับการแข่งขันเลยนะ
อืม ครับ
เพราะว่าก็ยังคงชนะได้และก็ยังเป็นชัยชนะแบบ clean sheet ด้วย
ใช่ฮะ
สองศูนย์ นะคะ
อืม
ซึ่งมันก็เหมือนกับที่อาร์เตต้าเคยพูดไว้ตั้งแต่เกมกับแมนซิตี้แล้วว่าการที่เขาจะมองไปถึงการลุ้นแชมป์เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องชนะให้ได้ทุกนัดก่อน เก็บแต้มให้ได้มากที่สุด
ใช่ครับ
พลาดให้น้อยที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยนัดนี้ถือว่าทำสำเร็จกับการมี สาม แต้มแล้วก็เป็นจ่าฝูงชั่วคราวนะคะ
อืม
ก็ต้องมารอลุ้นกันว่าอาร์เซนอลที่ว่ากันว่านะใน สาม ทีมลุ้นแชมป์โปรแกรมหนักที่สุดกว่าใครเขาเพื่อนเนี่ยหลังจากนี้
ครับ
จะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นไหม
ครับ
อืม
จริงๆ คู่หนึ่งที่วิลล่าเนี่ย ผมก็แอบไปดูโปรแกรมของเขามาเหมือนกันนะ
ค่ะ
คือตอนแรกเนี่ยคนมักจะมีคำพูดว่าสเปอร์เป็นทีมที่ต้องตัดสินอนาคตของ สาม ทีมลุ้นแชมป์ใช่ไหม เท่ากับว่าสเปอร์เนี่ยจะเจอโปรแกรมที่หนักมาก
อือหือ
แต่พอวิลล่า
ค่ะ
เฮ้ย หนักไม่แพ้กันนะเขาก็เจอทั้งปือทั้งหงส์
อือหือ
แล้วก็เมื่อคืนก็โดนซิตี้อัดไปสี่ประตูต่อหนึ่งเลยนะครับ
อืม คือ
อูไนเอเมรี่
อันนี้ส่วนตัวนะคะไม่รู้เหมือนกันว่าคนที่แบบสื่ออังกฤษเขาหยิบขึ้นมายกเขาจะคิดอย่างที่คุณคิดไหมแต่เขาจะมองว่าด้วยขุมกำลัง
ครับ อืม
กับด้วยความสามารถของสเปอร์สมันดูน่าจะลุ้น
ครับ
top four กว่าวิลล่าหรือเปล่าเขาก็เลยเอาเอาสเปอร์สให้เป็นตัวแปร
มากกว่าวิลล่าใช่ไหม ก็มีสิทธิ์ ก็ประมาณนั้นได้ครับ แต่ว่าไปไปมาๆนะครับแอสตันวิลล่าเองจากตอนแรกที่ดูเหมือนจะนำเยอะแต่เขานำเยอะกว่าแมนยู
อือหือ อืม <laughs>
แต่กับสเปอร์เนี่ย มันก็เต็มที่สามแต้มสี่แต้มใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งแม้ว่าท็อตแนมจะเสมอนะครับแต่วิลล่าพอไปเยือนเรือใบสีฟ้ารอบนี้แพ้สี่เม็ดเลย
สี่หนึ่ง นะคะเกมนี้
สี่ประตูต่อหนึ่ง อืม
ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ clean sheet นะ แต่ว่าก็เป็น สาม แต้มที่สำคัญแล้วก็บวกสาม
ฟิลโฟเดน
ไปด้วยสำหรับ goal difference นะคะ
ใช่ครับโหดมากครับฟิลโฟเดน
อืม โฟเดนแฮตทริกใช่ไหมคะเมื่อคืน
เก้าคะแนนอีกแล้วครับ
อืม
คือระเบิดฟอร์มแบบซีซั่นนี้คือจริงๆเขาเก่งมานานแล้วแต่ปีนี้คือแบบไร้ limit มากเลยยิงประตูกระจายเลยหนักหน่วงจริงแล้วได้เป็น man of the match ตลอดเวลามีจังหวะที่ไปประท้วงผู้ตัดสินแล้วก็ลุกขึ้นมาซัดเต็มข้อคนเอาไปเปรียบเทียบกับเวรูนี่
ค่ะ
ตอนที่ยิงใส่นิวคาสเซิลยูไนเต็ด
แต่ดิฉันเป็น เอฟ ซี ลูกชายเขาอ่ะรอนนี่
อ๋อไม่ใช่เป็น เอฟ ซี คุณแม่เหรอฮะ
มา <laughs> โอ้แต่เขาก็สวยไง
<laughs> คุณคุณแม่ของฟิลโฟเดนนี่ใช้ได้เลยนะถ้าใครรู้นะครับโอ้โหแม่
<laughs> โอ้ดิชอบน้องรอนนี่ตั้งแต่ตอนนู้นที่ไวรัลกับทีมชาติอังกฤษที่รอนนี่อยู่ทุกที่เลย
ครับ
จนมากับเอ่อตอนที่ซิตี้ได้สามแชมป์เนอะในทุกช็อตที่มีถ่ายรูปกันไม่ว่าจะเป็นช็อตไหนก็ตามจะต้องมีน้องรอนนี่ลูกชายของฟิลโฟเดนไปโผล่อยู่ตรงนั้น
อืม เหรอแต่ว่าเมื่อคืนมีประเด็นใหญ่หนึ่งเรื่องนะก็คือเป๊ป
อืม
drop ฮาแลนด์
อ๋อ
และ drop เควินเดอบรอย
ค่ะ
คนก็สงสัยว่าเออ
มีอะไรไหม
เออหลังจากรอยคีนไปบอกว่าเป็นนักเตะลีกทูเกี่ยวไหม
อืม ไม่เกี่ยวหรอกค่ะเพราะว่าขนาดอาร์เซนอลก็ยัง
อ่าไม่เกี่ยวอืม
drop พวกเดคล n ไรซ์พวกมาร์ติเนลลี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องพักกันบ้างค่ะ
อืม ครับ
โดยเฉพาะเดี๋ยวเขาจะต้องมีเกมกับมาดริดด้วยไง
อ่าใช่
ใน ยู ซี แอล เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดให้ สอง ตัวหลักเป็นกำลังสำคัญของทีมอย่างเควินเดอบรอยน์กับเออร์ลิงฮาแลนด์ต้องมาใช้ร่างกายจนเกินจำเป็นอะในเกมนี้ที่มันไม่ควรจะมีปัญหาอะไร
อืม
ก็เก็บร่างไว้ดีกว่าไหมคะ save ตัวเองไว้ก่อนดีกว่า
ใช่ ใช่
อืม
และสุดท้ายนักข่าวไปถามด้วยนะบอกว่าวันอาทิตย์เนี้ยมีแดงเดือดเนี่ยแมนยูเจอลิเวอร์พูลคุณจะเชียร์แมนยูให้ตัดแต้มลิเวอร์พูลไหมเป๊ปบอกผมเชียร์แมนยูด้วยนะเออแล้ว
ค่ะ อ่าฮะ <laughs>
แล้วพอเขาถาม really เออ not really but anyway <laughs> ก็เอาเถอะอะไรประมาณนี้นะครับ
<laughs> แต่เป๊ปอะเขาก็พูดเดี๋ยวนี้เอ่อสิ่งที่เขาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวอะเขาก็ตอบกลับได้อย่างแบบแซบแสดวซวงเหมือนกันนะหลายอย่างคือมีคนบอกว่าทำไมคุณถึงเป็นผู้จัดการทีมที่ไม่เคยโดนปลดเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกอ๋อไม่ใช่เพราะผมหล่อนะผมไม่ได้แบบหล่อกว่าใครเขานะแต่เป็นเพราะว่าผมเนี่ยชนะไงถ้าเกิดว่าผมผลงานไม่ดีถ้าผมแพ้ติดต่อกันเนี่ยผมก็คงไม่รอดคงจะโดนปลดเหมือนกันเออ
นี่ แซบอืมแสบมาก อืม อืม อ่า อืม แสบจริงๆอ่ะนี่อาร์เซนอลขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงนะครับ
ค่ะ
ก็ชั่วคราวก่อนที่ลิเวอร์พูลเจอเชฟอยู่คืนนี้นะครับส่วนสเปอร์เนี่ยแหละครับเอ่อโทษทีวิลล่าวิลล่าก็ไม่ได้แต้มนะครับทำให้เล่นน้อยกว่าท็อตแนมหนึ่งเกมความหมายคือถ้าอังเก้เก็บได้เขาแซงขึ้นที่สี่
ค่ะ อือหือ อือหือ อ
อันนี้คือสิ่งสำคัญ
ืม
ที่หกก็อย่าไปดูมันคืนนี้เจอเชลซี
แหมคุณจะไม่อยากจะชนะเชลซีหรอต้องผ่านได้สิคะ
มีแต่คนบอกผมขอความมั่นใจผมบอกว่าขอความมั่นใจกับผม เยือนเชลซีเสร็จแล้วเจอลิเวอร์พูล
ฟลองเกิน